ยังได้สู้กวนหน่อยอยู่
<laughs>
เขาสิหลายปานนี้เนาะ
จ้ะ
ญาติกันเกิดนี่เบิ่งว่า
สวัสดีค่ะ พบกันยามเช้าเนาะจ้ะ อยู่สวนคือเก่าจ้า มาเลาะเห็ดระโงกเนาะจ้ะ เห็ดระโงกวันที่ 2 จ้า เห็ดระโงกเพาะเชื้อที่กำลังออกเนาะจ้ะ ของปี 67 มื้อนี้มื้อที่ 2 เด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดระโงกออกสารพัดเห็ดจ้ะสวนนี้ สวนน้องโอเองจ้า
นั่งพับเพียบทานแล้วเด้อ
นี่ผลงานพี่น้อง ผลงานการเพาะเชื้อ ประสบความสำเร็จแล้วเด้อจ้ะ นี่ รอบที่ 2 ค่ะ นี่ มื้อที่ 2 นี่ หมู่นี้จักดอก โอจำบ่ได้ว่ะ
โอ้ย รวมแล้ว 100 กว่าดอกแล้ว
หมู่นี้นะ เท่าใดนะ
100 กว่าดอกแล้ว รวมมื้อนี้
แม่นบ่ 100 กว่าดอก
เมื่อวานนับแต่ไข่มันได้ 89 ดอก
89 ดอกเมื่อวาน ไม่ซื้อหอย
มื้อนี้มาโผล่ขึ้นมาอีก รวมแล้ว 100 กว่าเลยมื้อนี้
จ้ะ ได้เก็บต่อเนื่องอยู่เนาะพี่จ๋าเนาะ
แม่นค่ะ
เพราะว่าเชื้อของเฮามันเดินไปหลายแล้วจ้ะ
เชื้อสุ
แม่นจ้ะ เชื้อหลายแล้ว นี่ นี่จ้ะ แบบงามเลย
ผสมของเราเองเนาะ
ครับ
เป็นผลผลิตจากการเพาะเชื้อของเฮาเนาะจ้ะ
ครับผม
นี่ เชื้อที่เฮาเก็บได้จากการปาดขา
ครับ
ซุปีซุปีเนาะจ้ะ
ครับผม
เฮาเอามาโฮยไว้ มาฝังไว้เนาะจ้ะ ก็ออกเชื้อ หม่องนี้ก็สิเป็นกกกระบากเนาะจ้ะ ภาษาไทยเพิ่นว่ากกกระบาก บ้านเฮาก็กกบากเนาะ
ครับผม
จ้ะ นี่ออกอ้อมต้นเลย นี่ มื้อวานเฮาเก็บฝั่งนี้ไปเนาะจ้ะ
ครับผม
มื้อวานเฮาเก็บฝั่งนี้ มื้อนี้มาขึ้นฝั่งพี้พี่น้อง รวมแล้วหมู่นี่ 100 กว่าดอก ครับ พี่น้อง สุดนี่ มา พร้อมแล้วก็มาเก็บกันเลยเนาะจ้ะ
ครับ
จ้า
มา เอาหน่อยก่อนเนาะ นี่กะต่าเฮาก็เตรียมมาแล้ว เดี๋ยวปาดขาไว้นำ เดี๋ยวเฮาก็สิฝังขาฝังหยังเพิ่นไว้นี่แหละเนาะ
ครับ
ให้มันออกอีก อุ้ย มึง เดี๋ยวเราจะสิเล่มไม้ดีๆเนาะ
จ้า
เอาซ้ำใดซ้ำหนึ่งก่อน โอ้ยมันงามคักเลย
หัวเหลือมุงมุง
หมู่นี่ดอกใหญ่นำ ไปพอน้ำปลาหยันซอก ยังได้สู้กวนหน่อยอยู่
<laughs>
เขาสิร้ายปานนี้เนาะ
จ้า
ญาติกันเกิดนี่เบิ่งว่ะ โอ้ยงามเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ เป็นสั้นๆ
กำลังงามเลย
มื้อเช้าโอแกงใส่เห็ดเผาะ
คำว่าเห็ดละโงกเนาะ มือเดียวเท่านั้นเด้พี่น้องมื้อวานยังเป็นไข่ แบบไข่จำดินเนาะ
จ้า
โอ้ยเบิ่งดอกนี่แหม
มีเสื้อข้างล่างยังเต็มเลย
โอ้ยแน่เบิ่ง
เสื้อยังอยู่ในดินยังเต็มเลย
ฝ่ามือหนึ่งอะ
จ้า
ดอกใหญ่แฮง เห็ดเพาะนี่เพิ่นดีอย่างเด้เนาะ เพิ่นสิเกิดแบบ แหย่กันเกิดเลยนะ
แม่นจ้ะดอกแข็งพร้อมเนาะ
เกิดแบบ
นี่เธอดูเชื้อในดินน่ะ ขาวๆเต็มเลย
เกิดแบบญาติกันเกิดเลยน่ะเกิดแง่น่ะ โอ้ยนางพับเพียบเก็บขอทาปันยัง ขอทาปันเรือบัดนี้
เห็นไหม เสือ
ของเราเองเฮ็ดจั่งใดก็ได้
ขาวๆเต็มดินเลย
โอ้นี่เสือยังหลายเลย บ่ได้ฟ้าวได้ฟังเด้อพี่น้อง
เราบ่ฟ้าวบ่มีคนมาหารแย่ง <laughs>
เก็บของเจ้าของ
เสียวอีกหลายชุดอยู่ครับเนี่ยเนาะ
แม่นจ้ะ
ปีที่แล้วก็ได้เก็บหลายสุดอยู่เนาะ
จ้า ปีที่แล้วปีแรกสามชุด
อุ้ยงามจนว่า คนเก็บน้ำลายย่อยปกๆ
<laughs> หวานเจื้อยๆบ่
หวานจ่วยๆงาม โอ้ย
โอ้ลืมบอกให้แม่กลับเรือนก่อนก็ได้ โอสิขี่เมือกับเอื้อยจ๋าก็ได้
อืม
นี่ งามดิ เดี๋ยวเรา เสียวเสือมาใส่อีกเนาะ ไข่เด้นี่
หือ
ไข่หน่อย โอ้ยเต็มตา
ถ้าเรามารอบแรกนี่แม่นบาน
แม่นมื้อแลงบ่ทัน
จ้า
เฮ็ดแค่ขามคืนเดียวคือว่าใหญ่เลย
จ้า
โอ้ยนับได้จักดอกนะน้องโอว่าหั่น
อุ๊ย น้องโอลืม
60กว่า
60กว่าบ่
แม่น
คือจั่งได้ยินว่า65บ่ว่าหั่นนี่เฉพาะสุดของมื้อนี้
วันที่ 1 68ว่าติ
โอ้ยเบิ่งดอกนี่ ขายาวหลัดฟาดโอ้ยสุดนี่ใหญ่แฮง ยาวๆแบบต่อเนื่องเลยเด้อพี่น้อง
นี่ครับบรรยากาศโอ้งามเหลืองอร่าม แกงแซ่บนะครับเด้อเห็ดระโงกเหลืองนี่
งามเนาะ โอ้ยเบิ่งดอกนี่ อีพ่ออีแม่
ป๊าดเสือในดินเนี่ยเป็นขาวๆ
ขาแบบใหญ่อ่ะ
บ่เราสิได้เก็บต่อเนื่องอยู่นี่
เสือในดินเต็มเลยครับ
ขาใหญ่แฮง
แม่นจ้ะ
โอ้ยเบิ่งหัวแม่เบิ่งขาใหญ่ส่ำนิ้วคนอ้วนเลยนี่
จ้า อืม
ใหญ่แฮง
ดูเชื้อในดินนะ ปุ่นเห็นบ่ขาวๆข้างใน
เนาะ สิได้หาใบไม้มากบอีก
เดี๋ยวเพิ่นก็ออกอีก
กบใบไม้
เดี๋ยวโอสิไปเอาใบยางนามากบ
เดี๋ยวเราสิให้อาหารเพิ่นอีกอยู่
จ้า
เรามีสูตรอยู่ แต่สูตรยังบ่ทันได้พร้อมขายเนาะ
จ้า
อนาคตเราก็สิ มีขายน้ำคือกันล่ะเราทำสำเร็จแล้วเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นสูตรของเราเองเนาะ
จ้า ป่าก็กำลังปลูก
อัน สูตรของเรานี่ ออกแทบทุกเห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดขมก็ออกเนาะ
จ้า
เห็ดเพาะก็ออกแล้ว
จ้า
เห็ดขมก็ออกแล้วแต่เราก็
เห็ดแดงก็ออก
เราบ่แม่น อันช่องใหญ่เนาะเราก็บ่ได้โปรโมตไปไสมาไสเนาะก็เว้ากันแต่เจ้าของ
จ้า จ้า ค่อยขยับขยาย
แต่ว่าเราก็ทำสำเร็จไปแล้วเนาะ
จ้า
อู้ยเบิ่งดอกแฝด เดี๋ยวสิฝังเสื้อใหม่อีกเทื่อนึง
จ้า
ยาวๆกันไปเลย
ต่อเนื่องเลยบ่
สิเต็มตาเลยตอนนี้
ทุ่มเทขนาดเลย นั่งพับเพียบใส่เลย
เห็ดถ้าออกแล้วบ่ได้ฮอด แทบสิบ่ต้องเข้าป่าเลย
ต่อไปสิเก็บแต่เห็ดแต่ในฟาร์มเจ้าของสวนเจ้าของนี่ก็พอแล้ว
จ้า
หน่อยๆน่ารัก งามคัก ว่าแม่นสิได้เป็นโลกว่าพุ้นบ่นี่
ได้อยู่แล้วแหละ
ได้อยู่แล้ว
ของตั้ง 60 กว่าดอกเนาะ
จ้า
โอ้ เบิ่งยาวๆ ต่อเนื่องเต็มอิ่มไปเลย
บ่ต้องตัดต่อ
ตัวจริงเสียงจริง สูตรเชื้อเห็ดเฮานี่ คุณตาพ่อน้องโอลาวคิดเองเด้อพี่น้อง บ่คือทางอื่นเด้
จ้า
แต่ว่าเฮาบ่ทันได้เปิดเผยเนาะ
แม่นจ้า
เดี๋ยวรอเบิ่งผลงานอีกจักหน่อยก่อน
จ้า
จั่งสิออกมาเว้าให้พี่ให้น้องฟังว่าเฮ็ดจั่งใดมาจั่งใดเนาะ
จ้า
จั่งใดปานนี้ เบิ่งมันออกติล่ะ โอ้ย อ่อนซ้อนดิ คนมักเห็ดนี่หัวใจมันเต้นผิดจังหวะเลยเด้
ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นว่า โอ้ย ส่ำนี้ก็ดีใจบ่ โอ้ย มันคักแท้เด้นี่พี่น้อง ผู้เพิ่นบ่เคยเก็บเพิ่นก็ว่า มันเป็นตาดีใจ
ส่ำนี้เองว่าติ
จั่งใดคือซักงักๆ อยู่ว่าติ
จ้า เข้าป่าเทื่อสิได้เนาะ
โอ้ย เข้าป่าพ้อดอกหนึ่งก็ดีใจตายว่า
แม่นจ้ะ ตัวนี้บ่ได้เมื่อยซ้ำ เก็บแต่ในสวนเจ้าของ
เมื่อยอยู่นี่มันหลาย
<laughs>
เก็บจนเซาเลยพี่น้อง มันคักโพดเลย โอ้ยมึง
พูนกับตาแล้วเนาะ
เสื้ออยู่ใต้ยังเป็นขาวๆ อยู่เลยอะ
จ้า
สำหรับพี่น้องที่เบิ่งคลิปแล้ว สนใจน้ำเชื้อนี่ยังบ่ทันมีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิทักมาถามนะ
จ้า
เดี๋ยวขอสะสมประสบการณ์อีกจักหน่อย โอ้ คลิปยาวคักเลย
10 นาที
10 นาที
โอ้ นำป่านี่ย่าง 10 ชั่วโมงก็บ่ได้ส่ำนี้เด้นี่
แม่นจ้ะ ย่างเบิดมื้อเนาะ
ขาจนสิบ่แม่นขาเจ้าของ
จั่งสิได้ไปพ้อหมู่หนึ่งเนาะ
ดอกละ 10 โล
<laughs>
นำป่า
บ่แม่นดอกเห็ด 10 โลเด้ ย่าง 10 กิโลจั่งสิเห็นดอกหนึ่ง
โหดไปแล้ว นอนเก็บแล้วเด้อบาดนี่ อย่าว่าแต่คนเก็บเมื่อยนะ คนถ่ายก็เมื่อย มันโดน กำลังมืนตาเมาๆ อยู่ น้อยๆ นี่
จ้า
ไข่ก็มีเนาะ
จ้า
ไข่ไว้เก็บมื้อแลงบ่
เอาไว้ก็ได้ เอาไว้ให้บานไปเลย
เนาะ ไว้ เอาไว้เพิ่นเป็น
ต่อเชื้อ ต่อเชื้อจ้า
เอาส่ำนี้แหละเนาะ
จ้า
อันนี้ไว้เพิ่น
ต่อเชื้อ เป็นเชื้อ จ้า
เดี๋ยวให้บานแล้วก็เราก็จะมาฝังเชื้อเนาะ
จ้า
เบิ่ง
พี่น้องเบิ่ง
ขาวจูนพูน โอ้ย นี่เหลืองจูนพูน ขาวจูนพูน ตาบอดสีแล้วพี่น้อง
โอ้ย แบบงามเนาะ
เก็บสดๆ
จ้ะ เก็บสดๆ จากสวนเราเอง นี่
ประมาณโลกว่าๆ
แม่นบ่
60 กว่าดอกเนาะ เห็ด
จ้ะ
งามแฮงงามคัก ไป สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะพี่น้อง
จ้า
เจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าจ้า
จ้า
เดี๋ยวเห็ดเฮาออกอีก เฮาสิมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ
จ้า
ไป สวัสดีค่ะ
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 12 นาที
เอาเวลาไง
คลิปนี้ก็สิขอไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ ฝากกดติดตาม กดถูกใจเป็นกำลังใจให้โอได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ นำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ
เอาใส่กระตา